เฟเบียนิซึม เป็นขบวนการสังคมนิยมและทฤษฎีที่เกิดจากการทำกิจกรรมของ ลัทธิสังคมนิยมเฟเบียน ซึ่งก่อตั้งขึ้นในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อปีค.ศ. 1884 ลัทธิสังคมนิยมเฟเบียนมีความโดดเด่นในทฤษฎีสังคมนิยมของอังกฤษ ในช่วงทศวรรษที่ 1880 ซึ่งที่มาของชื่อของเฟเบียนิซึมนั้น มาจาก ชื่อของ นายพลชาวโรมันคนหนึ่งนะชื่อว่า ควินตัส ฟาเบียส แม็กซิมัส เวรูโคซัส ซึ่งเป็นนายทหาร ที่ ดำเนินการใช้กลยุทธ์ในการรบต่อสู้กับนายพลฮันนิบาล ในสงคราม พิวนิกครั้งที่สอง กลยุทธ์ของนายพลควินตัส ฟาเบียส แม็กซิมัส เวโรโคซัสนั้นใช้กลยุทธ์ในการล่าถอยในการต่อสู้กับนายพลฮันนิบาล คือสู้ไปถอยไปสู้ไปถอยไป แล้วก็ล่อลวงนายพลฮันนิบาลให้เข้าสู่ ในพื้นที่ที่คับขัน แล้วก็สามารถที่จะ ปราบนายพลฮันนิบาลได้นะ แล้วก็นายพลคนนี้ก็ได้รับชื่อเสียงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะฉะนั้นแนวคิดของเฟเบียนเนี่ย ก็จะ ใช้วิธีการ เดียวกันกับนายพลควินตัส ฟาบิอุส แม็กซิมัสนะครับก็คือใช้กระบวนการที่ ค่อยๆดำเนินการไปอย่างช้าๆนะครับ ซึ่ง ในช่วงแรกนั้นแนวคิดของเฟเบียนิซึมนั้น เป็นการปฏิเสธ หรือเป็นการต่อต้านแนวความคิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแบบลัทธิแบบมาร์กซิสต์นะครับ ซึ่ง แนวคิดแบบมาร์กซิสต์นั้นก็จะเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคม แบบสังคมนิยมและก็สังคมแบบคอมมิวนิสต์โดยการใช้ การปฏิวัตินะซึ่งบางครั้งก็อาจจะ มีความรุนแรงนะครับแล้วก็มีกระบวนการต่อสู้กันของชนชั้น แต่แนวคิดของเฟเบียนิซึมนั้นจะ ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวนะครับ พยายามที่จะเสนอให้การเปลี่ยนแปลงสังคมนั้น เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ มันจะมีความ มั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนมากกว่านะครับ นักทฤษฎี แนวเฟเบียนิซึมในยุคเริ่มต้นที่มีอิทธิพลมากที่สุด ได้แก่ นายจอห์นเบอร์นาร์ดชอว์แล้วก็เกรแฮมวอลลัสนะครับสองคนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่ อยู่ในยุคก่อตั้งของ แนวคิดแบบเฟเบียนนะครับ ต่อมาก็มี นักทฤษฎีอีก2คนนะครับที่มีอิทธิพล ต่อแนวคิดนี้ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 20 นะฮะนั่นก็คือ ซิดนีย์แล้วก็เบียทริสเว็บนะครับ ซึ่งทั้งสอง คนนี้ก็จะเป็นคนมีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนและเคลื่อนไหวขบวนการทางสังคมแบบเฟเบียน ซึ่งเน้นการเรียกร้องให้รัฐนั้นดำเนินการ ช่วยเหลือทางด้านสังคมนะเข้าไปดูแลเรื่องความไม่เสมอภาคนะครับเข้าไปดูแลในเรื่องของ สิทธิของเด็กนะครับแล้วก็การจัดสวัสดิการให้กับ ประชาชนที่เป็นชนชั้นล่างนะครับ แต่ก็มี นักวิชาการรุ่นหลังต่อมาเหมือนกันนะฮะ สองคนนี้นะที่ชื่อว่าฮาโรลาสกีกับ GDS Cole นะครับซึ่งนักรัฐศาสตร์เองก็จะรู้จักทั้งสองคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่ อยู่ในกระบวนการของเฟเบียนเหมือนกันนะฮะซึ่งบางครั้งแนวคิดของทั้งสองคนนี้ ก็มีการเสนอการเปลี่ยนแปลงสังคมที่อาจจะค่อนข้างจะ รุนแรงกว่านะครับเกิดให้ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทาง เกี่ยวกับรัฐบาลที่มันรุนแรงที่มากกว่านะครับ อิทธิพลของแนวคิดแบบเฟเบียนนั้น ส่งผลต่อ แนวคิดของนักการเมืองคนสำคัญในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็นักเคลื่อนไหวของพรรคแรงงานเช่นเดียวกัน เช่น RHS Crossman นะครับรอยเจงกินนะครับ เอียนมิคาโดนะครับเดนิสฮีทเล่นะครับแล้วก็มาร์กาเร็ตโคลนะครับ แนวคิดสังคมนิยมแบบเฟเบียนนั้น สามารถที่จะ มีการพัฒนาแล้วก็ สามารถที่จะอยู่รอดได้จนถึงศตวรรษที่ 21 นะฮะในฐานะที่เป็น คลังทางด้านองค์ความรู้ ของนักสังคมนิยมในอังกฤษในสายกลางนะฮะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ลัทธิเฟเบียนนั้นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับก็คือเกิดขึ้นในช่วง ทศวรรษที่ 1880 ใน ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นการ รวมกลุ่มกันของ นักคิดแบบ ของชนชั้นกลางต่างๆนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นในเรื่องของการที่รัฐควรจะเข้ามานะครับรัฐควรจะเข้ามา แทรกแซงในกิจกรรมบางอย่างนะซึ่งเป็นการช่วยเหลือ คนที่อยู่ชั้นล่างนะครับคนยากจนนะคนใช้แรงงาน ที่เสียประโยชน์จาก การพัฒนาของระบบทุนนิยมนะครับ ข้อเสนอที่สำคัญของ กลุ่มนักสังคมนิยมแบบเฟเบียนก็คือว่า รัฐควรจะเข้าไป ดำเนินการนะครับควบคุมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบชนชั้นล่างมากจนเกินไป รวมทั้งรัฐควรที่จะมีมาตรการในเรื่องของ การช่วยเหลือทางด้านการศึกษา ด้านโภชนาการ ด้านที่อยู่อาศัย และด้านการดูแลสวัสดิภาพของเด็กนะครับ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในสังคมนั้นด้วย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มคนที่เปราะบาง แล้วก็ควรจะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือแนวความคิดนะครับของ สังคมนิยมแบบเฟเบียน